ก็มาที่แอดมินนะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกไหมครับ ที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้ กดเข้าสู่ระบบ แอดมินนะครับ ก็จะเห็นหมดเลยนะครับว่า พนักงานคนไหนนะครับ ทำงานล่วงเวลาตอนไหนตอนกี่โมงนะครับ อนุมัติหรือไม่อนุมัตินะครับ หรือว่ารออนุมัติ แอดมินก็จะเห็นหมดนะครับ แล้วก็ค้นหาพนักงานได้นะครับ นี่ครับ เช่นพนักงานชื่อ ศูนย์ศูนย์ นี่ครับ เนี่ยก็ user ศูนย์ศูนย์ นะครับ ลอง copy มาแล้วลอง search ดูนะครับ ก็จะเจอแค่ user ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เนี่ยครับ เห็นไหม คนนี้เดี๋ยวเรา มาเพิ่มข้อมูลพนักงานกันนะครับ เพิ่มข้อมูลพนักงาน ก็ตรงนี้ครับ เพิ่ม ครับ เพิ่ม พอกดเพิ่มมาแล้วครับ ก็จะมีรายชื่อพนักงานนะครับ ขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวไปที่หน้าแรกก่อน เราสามารถตรงนี้เราสามารถแสดงได้นะครับ แสดงรายชื่อพนักงาน เอ่อ แก้ไข แก้ไขนะครับ แล้วก็ลบนะครับ เนี่ยได้หมด ต่อมาเรามาจัดการพนักงานนะครับ ชื่อสมมติว่ารหัสพนักงานนะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชื่อ นาย โอ ที ทำเยอะ รหัสแผนกนะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชื่อแผนก บัญชีการเงิน ตำแหน่งผู้จัดการ แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับ ก็คือ username password นั่นเองนะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกัน อ่ะ ง่ายๆ บทบาทนะครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่ใน user admin ถูกไหมครับ บทบาทก็เป็นผู้ใช้งาน ก็คือเป็น user เป็นพนักงานนะ พูดง่ายๆ เป็นผู้อนุมัติก็คือ เอช อาร์ นะครับ ผู้ดูแลระบบก็คือ admin นะครับ จัดการได้ทุกอย่าง อันนี้เป็นผู้ใช้งานนะ เป็นผู้ใช้งาน ก็บันทึก ก็จะเกิดขึ้นนะครับ นาย โอ ที ทำเยอะนะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บัญชีผู้ใช้งาน เดี๋ยวเราลองเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือเพิ่ม เอช อาร์ นะครับ ผู้อนุมัติ ก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์สอง นายฝ่าย นายบุคคล อนุ คอยอนุมัติ รหัสแผนก ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ชื่อแผนก เอ่อ ฝ่ายบุคคล ตำแหน่ง เอ่อ อาวุโสแล้วกัน ชื่องาน ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สอง แล้วก็ให้เป็นผู้อนุมัตินะครับ กดบันทึก นี่ก็คือหน้าที่ของแอดมินนะครับ นี่ หน้าที่ของแอดมิน แล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้ครับ ทำงานล่วงเวลา ก็คือหน้าแรกครับที่เข้ามานั่นแหละ แอดมินก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มได้นะครับ เพิ่มคนที่จะทำงาน โอ ที ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย เอ่อ เอช อาร์ เนี่ย อาจจะไม่ว่าอนุมัติหรือว่าไม่สะดวกหรือว่าข้อมูลผิดพลาด แสดงว่าแอดมินก็ต้องทำได้เหมือนกัน เพราะว่าแอดมินทำได้ทุกอย่าง อ่า เพื่อ เอช อาร์ เกิดการ เอ่อ ผิดพลาดนะครับ แอดมินก็จะเป็นคนแก้ไขได้นะครับ ต่อมาเราออกจากระบบนะครับ เข้า User ธรรมดา ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือเป็นพนักงาน แล้วก็เจอชื่อพนักงานนะครับ รหัสพนักงาน แล้วก็นาย โอ ที ทำเยอะนะครับ แผนกบัญชีการเงิน แล้วก็ขอกดเพิ่มนะครับ ขอทำ โอ ที ก็จะมีชื่อครับขึ้นมา ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ เพราะว่าเป็นชื่อตายตัว วันที่จะทำ โอ ที ครับ คือวันเสาร์นะครับ ก็เลือกเข้ามาครับ เสาร์อาทิตย์ เลือกวันเสาร์ก็ต้องใส่วันเสาร์แหละ อ่า เสร็จแล้วกดบันทึกครับ เนี่ยเพิ่มเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็รออนุมัตินะครับ เราสามารถกดดูได้แสดง ก็สถานะก็จะเป็นรออนุมัติ แล้วก็ผู้อนุมัติก็ยังไม่มีนะครับ เพราะว่ายังไม่อนุมัติ คราวนี้เราเราออกจากระบบนะครับ ไปที่ เอช อาร์ คนอนุมัติอาจจะมีหลายคนนะครับ อาจจะมีหลาย user แสดงว่าต้องมีชื่อคนอนุมัติ เห็นไหมครับ ก็จะมีคนที่ขอรออนุมัตินะครับ เต็มเลย ก็จะมีนาย โอ ที ทำเยอะนะครับ อ่า ทำวันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันเสาร์ เสาร์อาทิตย์ แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับ นี่ก็ขึ้นมานะครับ คราวนี้เราก็เป็น เอช อาร์ ใช่ไหมครับ User เอช อาร์ และฝ่ายบุคคลตรงนี้ เราก็กดอนุมัติ บันทึก นี่ครับ ก็จะเป็นอนุมัติเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ออกจากระบบนะครับ เข้า User ธรรมดา ก็แสดงนะครับ อันนี้ยังรออนุมัติอยู่ เดี๋ยวตรงนี้อาจจะผิดพลาดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปแก้ อาจจะสถานะซ้ำกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการทำระบบทำ โอ ที นะครับ